คุณคะ คุณหยุดก่อนค่ะ
คุณ ซวยแล้วฉันเหยียบอะไรเนี่ย มีอะไร
คุณถอยรถเหยียบกล่องข้าวฉันค่ะ
แล้วใครใช้ให้เธอ มานั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้ล่ะ
แต่ปกติฉันก็มานั่งกินข้าวตรงนี้ทุกวันนะคะ
แล้วยังไง ก็ฉันอยากจะจอดรถอยู่ตรงนี้ ใครมันอยากจะเอารถตัวเองไปจอดตากแดดล่ะ
แต่ว่า
ทำไม ไม่พอเหรอ อะ เอาไปซื้อข้าวนะ พอดีว่าตอนนี้ฉันรีบ ฉันมีนัดเซ็นสัญญาโปรเจกต์ตั้งหลายร้อยล้าน ฉันไม่มีเวลาว่าง มายืนคุยกับคนแบบเธอหรอก
คุณแพมครับ
คะท่านประธาน
คุณไปทานข้าวที่โรงอาหารในออฟฟิศได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งเลขาไว้ให้
ขอบคุณนะคะคุณเติ้ล
เดี๋ยวกันครับ
คะ
ผมฝากคุณแพมไปหยิบชุดรปภ.ให้ผมหน่อยครับ
คุณเติ้ลจะเอาไปทำอะไรคะ
คนบางคน ควรได้เรียนรู้ว่า ไม่ใช่ทุกอาชีพที่เขาจะมีสิทธิ์ดูถูก บางทีเขาต้องได้รับบทเรียนบ้าง
โอ๊ย รถของใครมาจอดขวางเนี่ย ไม่ใส่เกียร์ว่างด้วย ฉันต้องรีบไปประชุมนะรปภ.นายรู้ไหมว่ารถคันนี้เป็นรถของใคร
ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ผมรู้แค่ว่า คนที่จอดรถไม่เป็นที่มักโทษคนอื่น
นี่นายหมายถึงฉันเหรอ
<laughs> เปล่าครับ ผมแค่พูดรวมๆ แต่ถ้ามันตรงกับใคร คนนั้นก็ต้องรับไว้
ค่ะหัวหน้า
คุณเป้ ตอนนี้คุณอยู่ไหน ทุกคนรอประชุมอยู่นะ
ฉันขอโทษค่ะ พอดีว่า มีรถมาจอดขวางทางฉันอยู่นะคะคือฉันยังออกไม่ได้จริงๆค่ะ
ปัญหาแค่นี้ ถ้าคุณยังจัดการไม่ได้ งั้นตำแหน่งที่คุณหวังไว้ ก็อาจจะใหญ่เกินไปสำหรับคุณ
หัวหน้าคะ ฉันขอเวลาอีกหน่อยนะคะฉันจะรีบไปให้ทันค่ะ
ผมให้เวลาคุณ10 นาที ถ้าคุณยังมาไม่ถึง ทางเรา จะถือว่าคุณขาดคุณสมบัติในการรับตำแหน่งนี้
หัวหน้าคะหัวหน้า นาย ฉันขอยืมจักรยานหน่อยสิพอดีว่าฉันต้องรีบไปประชุมอ่ะ
ขอโทษนะครับ จักรยานผมใช้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ แล้วอีกอย่างผมก็เป็นแค่รปภ.ธรรมดา ผมจะช่วยอะไรคุณได้
เอาไป
แล้ว ผมจะแน่ใจได้ยังไง ว่าคุณจะเอาจักรยานมาคืนผม
นี่กุญแจรถฉัน ยังไงฉันต้องกลับมาเอารถแน่นอน ถ้านายไม่เชื่อก็เอาไปสิ
ขอบคุณนะครับ ผมหวังว่า คุณจะทันเวลานะ หวังว่าจะทันนะครับ นี่มันกี่โมงแล้วครับ
หัวหน้าคะฉันขอโทษค่ะพอดีมันเกิดปัญหานิดหน่อย รถของฉัน
ถ้าปัญหาแค่นี้ คุณยังจัดการไม่ได้ โปรเจกต์ใหญ่กว่านี้ ผมคงฝากไว้กับคุณไม่ได้หรอกครับ
หัวหน้าคะฉันขอเวลาอีกหน่อยนะคะ
คุณไม่มีความรับผิดชอบ ไม่ตรงต่อเวลา ทางเรา ขอปฏิเสธการร่วมงานกับคุณครับ เสียใจด้วยนะครับคุณเป้
หัวหน้าคะหัวหน้า เอาคืนไป
ขอบคุณนะครับที่เอารถมาคืน ถึงเวลาออกกะผมพอดี
นี่แกจงใจแกล้งฉันใช่ไหม ฉันต้องเสียตำแหน่งดีๆไปเพราะรถบ้านนี่มาจอดขวางทาง
ใจเย็นสิครับ นี่มันก็แค่การสั่งสอนเบาๆเองนะ
แกพูดเรื่องบ้าอะไรของแก เดี๋ยวนะ นี่แกตั้งใจแกล้งฉัน แกรู้ไหม ฉันต้องเสียโปรเจกต์ทุกอย่างไปเพราะไอ้รถบ้าคันนี้
ใจเย็นก่อนสิครับ ผมเป็นแค่รปภ.ธรรมดาคนหนึ่งที่อยากให้คุณได้รับบทเรียน
แกเป็นใครกันแน่
ยินดีด้วยนะครับ คุณได้รับบทเรียนแล้ว ส่วนตำแหน่งที่คุณหวังไว้ คงต้องรอชาติหน้า